ครับ สวัสดีครับ นี้จะมาใช้ชุดปิกนิกนะครับ พอดีเรามาตกปลาครับ ที่อ่างข้างถนน แต่ตอนนี้เราหิวข้าว เราก็เอาชุดปิกนิกมา ข้างในก็จะมีประกอบไปด้วย มีแก๊ส แก๊สกระป๋อง มีน้ำ มีมาม่า มีเขียง มีอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบแก๊สเพื่อต้มมาม่านะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ซื้อตลาดนัดทั่วไปนั่นแหละ มี เราสะดวกแบบนี้ ง่ายๆ นี่ โอ้โห เท่ซะด้วย <laughs> โอ้โห อย่างหล่อ แล้วก็จะมีแก๊สกระป๋องนะ แก๊สของเรา เราต้องต่อ มันจะมีหัวต่ออย่างเงี้ยนะครับ ก็หมุนเข้าไป หมุน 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 เอาแค่ตึงๆ มือพอ แล้วก็ประกอบ มันจะเป็นเคี่ยว เขี้ยวนะ ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไป ปึ๊ก อยู่ละ อยู่ละ ก็จะได้ประมาณนี้ ลองเปิดดู อุ๊บ ดูนะครับ ได้ยินเสียงไหม นี่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ปิดก่อน ปิดก่อน เราก็ได้ชุดแก๊สละ ทีนี้เราก็ชุดต้มน้ำนะครับ ชุดต้มน้ำเราเป็นงี้ ข้างในก็จะมีอย่างนี้ครับ มีน้ำ มีกาแฟครับ เดี๋ยวเราจะเอาหม้อสแตนเลสวางนี้นะครับ เพื่อต้มน้ำนะครับ เหยียบหน่อย เหยียบหน่อย น้ำใส่ คั่วๆหน่อย นี่ น้ำใส่ แล้วก็จุดแก๊ส จะรอให้เดือด มาดูตอนมันเดือด ยอดไปเลย ง่ายๆครับ ชีวิตข้างถนน ข้างถนนเลย ดู แต่มันมีบึงบัวไง เราก็มาตกปลาตรงนี้ ไม่จำเป็นจะต้องไปแคมป์หรูหราอะไรนะ เอาข้างถนนนี่นะ เรามันมาแคมป์จริงๆ เราไม่ได้มาสร้างภาพอะ เราก็เอาง่ายๆของเราอย่างนี้แหละ รู้สึกว่าร้อน <laughs> ร้อนมาก <laughs> เริ่มเดือดแล้ว เริ่มเดือดแล้ว มันเป็นอลูไง มันจะเดือดไว โอ้ เดือดแล้ว เดือดแล้ว เดือดแล้วพี่น้อง เดือดแล้ว โอ้ เดือดไวมาก ร้อนไว นี่เป็นคลิปแรกนะ คลิปแรก ที่ลองทำแบบนี้เลยเนี่ย เพราะว่าไม่พร้อมสักทีทำงาน กว่าจะเลิกงานก็ นี่ มาม่า สองซอง หิว หิวจัด โอ้ เดือดครับ เดือด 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 เดือดแล้ว เดือดแล้ว โอ้ย เดือดอย่างกระทะในนรก โอ้ ไม่ถึง 1 นาทีเลย เดือดรุนแรงขนาดนี้ สุดยอด นี่เดือดทันใจหิวทันตาแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ย มีแมลงตกไหม ไม่เป็นไร กินได้ ทีนี้เดี๋ยวผมปิดก่อนนะ เพราะว่าผมไม่ชอบกินมาม่าต้ม ชอบกินมาม่าลวก ปิดก่อน อุ้ย เอาห่าเอ้ย เบิดเลยพี่น้อง เฮ้ย เบิด ร่วงเบิด เอ้า โอ้ เฮ้ย ยังไงเนี่ย เออ เฮ้ย เอา อย่าใส่อีกซอง เออ ร่วงไปเลยอะ ยังไงนะ เอาอีกซอง อีกซอง ใส่ ใส่ เฮ้ย ต้องบีบก่อนไหม เฮ้ย ต้องบีบดิ บีบดิ น้ำ บี <laughs> บี บี <laughs> เออ ใส่ไป <laughs> อันนี้ข้างในมีนะ ข้างในมี ใส่ไป <laughs> โอ้โห หกหมดเลยอะ เครื่องปรุง เครื่องปรุงนี่ใส่กี่อัน อันเดียวไม่ไหวนะ สองอันไม่ไหวนะ เคยใส่ละ โห เปรี้ยวจัดเลย ใส่ชุดเดียวพอละ ชุดเดียว น้ำมันนี่ชอบมาก เออ อ้าว ทีนี้ก็ อันนี้เก็บไว้ ไม่ใช่คราวหน้า อันนี้เก็บไว้ทิ้งขยะ ไม่ ครั้งแรก อ๋อ อันนี้เสียดายเนี่ย นะ เก็บใส่ไว้นะ กินเอง กลัวอะไร เดี๋ยว ทิมก่อน ทิมก่อน นี่ โอเค ปิดฝาไว้ ปิดฝา ปิดฝาไว้ นี่ อย่างนี้ อื้อหือ โอ้โห บรรยากาศ ดูนะครับ ผมก็ตกปลาไว้ด้วยนะ เนี่ย เฮ้ย ปลาดึง ปลาดึง โอ้โห จังหวะเลย ได้ปะเนี่ย ติดป่ะ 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 โอ้ ไม่อยู่ เฮ้ย อยู่ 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 ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ไหนวะ ไหนวะ นี่ มาแล้ว นี่ มาแล้ว ตะเพียน มาแล้ว โอ้โห สุดยอด มาแล้ว มาแล้ว เอา พันละทีเนี้ย โอ้โห กว่าจะได้ไป โอ้ย พาไปไหน พาไปไหน นี่นะ อ้าว มารอมาม่าด้วย ปลาด้วย เอ้า ดีเลย โอ้โห นี่ถ้าถ่ายลง YouTube เนี่ยดังเลย <laughs> อุ๊บ เอาปลาไปเก็บก่อน ได้ตะเพียนสามตัวละ สามตัว ตะเพียนสามตัวละ ตกตะปิวด้วยนะ เนี่ย เราตกตะปิวด้วย แต่ไม่มีปลากิน ใส่เหยื่อก่อน นี่ตะปิวเรา นี่นะ ชุดสปิว ตีไป ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวไม่ถูกจุด เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่ถูกจุด ไป เราจะมีไฟส่องไหม ไฟส่องทุ่น เยี่ยม เยี่ยม โอเค เนี่ย วันนี้ก็ประมาณนี้ เนี่ย กล่องเอาใส่มอไซค์มานะ ใส่มอไซค์ เราไม่ ง่ายๆ ครับ เราไม่ได้มีรถกระบะ มอไซค์เพื่อนคู่ใจ ไปได้ นู่น ทุ่นสปิวเรา นู่น เฮ้ย ไอ้หนุ่ม เอ็งทำงานด้วยนะเว้ย <laughs> ไม่กินนะ ขายหน้าเขานะ <laughs> เมื่อกี้ตะเพียนมาละตัวหนึ่ง โอเค โอเค นี่มาม่าแล้วถ้าจะได้แล้ว มันจะผ่านละ มันจะผ่านละ อึ๊บ อี <laughs> เอาละ แค่นี้นะครับ โอ้ย ไม่เคยถ่ายคลิปด้วย ละทุเล แค่นี้แหละ